สวัสดีค่ะ แม่กุหลาบและน้อง
Chujai.
วันนี้นะคะมีประโยคสั้นๆนะคะ เป็นประโยคคำสั่งที่มาแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่ฝึกเอาไว้พูดกับเด็กๆนะคะ เพื่อให้เด็กๆทำตามนะคะ เวลาที่เด็กๆซน ชูใจจะช่วยแม่พูดเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
มานี่ค่ะ
Come here.
ไปตรงโน้น
Go over there.
ตั้งใจฟังนะ
Listen carefully.
หยุดวิ่ง
Stop running.
ดูตรงโน้นสิ
Look over there.
พูดดังๆค่ะ
Speak louder.
เงียบๆหน่อยค่ะ
Be quiet. Shh, shh, shh.
เปิดประตูนะคะ
Open the door.
ปิดประตูด้วยค่ะ
Close the door.
รออยู่ตรงนี้
Wait over here.
เป็นเด็กดีนะ
Be a good girl.
ห้ามจับมัน
Don't touch it. At, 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 at.
อย่าทำอย่างนั้น
Don't do like that.
อย่าทำเสียงดัง
Don't be noisy.
อยู่ตรงนี้นะ
Stay right here.
ทำการบ้าน
Do your homework.
มาช่วยแม่หน่อย
Come to help me.
เอามันออกไป
Put it out.
เป็นประโยคคำสั่งสั้นๆนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถฝึกเอาไว้พูดกับเด็กๆ ช่วยเพิ่มเติมคลังคำศัพท์นะคะ อยากให้ทุกคนได้ฝึกทุกวัน วันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณน้องชูใจด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย